สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ช่องคนบ้าบอลติดสนามทุกท่านนะครับ สรุปรายงานข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับ สองห้าหกสาม ครับ เมื่อคืนเนี่ยปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็บุกมาชนะนอริชซิตี้ครับในช่วงต่อเวลาพิเศษ สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ เอฟ เอ คัพได้สำเร็จนะครับ การแข่งขันฟุตบอล เอฟ เอ คัพอังกฤษนะฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะครับรอบ แปด ทีมสุดท้ายเมื่อคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ นกขมิ้นเหลืองอ่อนเนี่ยนอริชเปิดสนามแคโรโรสครับต้อนรับการมาเยือนของปีศาจแดงครับ ก็เปิดฉากครึ่งแรกลูกเกมแมนยูเหนือกว่าอย่างชัดเจนครับแต่จังหวะสุดท้ายยังขัดขันเกินครับจบครึ่งแรกก็เสมอไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ กลับมาเล่นในครึ่งหลังนะครับนาทีที่ ห้าสิบเอ็ด เนี่ยแมนยูขึ้นนำจากจังหวะที่ลุคชอเนี่ยกระชากบอล เขตโทษฝั่งซ้ายครับก่อนเปิดเข้ากลางบอลไปโดนกองหลังลอยโด่งมาเข้าทางโอเดนอิกาโลครับดีดด้วยขวาเข้าประตูไปอย่างสุดสวยครับ แต่ถึงนาทีที่ เจ็ดสิบห้า เนี่ยนอริชตามตีเสมอได้ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับจากจังหวะที่เอมิลิโอบูนาเดียเนี่ยจ่ายบอลให้ท็อดแคทเวลครับซัดไกลด้วยขวาครับนอกกรอบบอลติดไซก้อยพุ่งไปตรงตะข่ายครับ ก็จบ เก้าสิบ นาทีนะครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับต้องต่อเวลาพิเศษ สามสิบ นาทีครับ และนาทีที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ครับแมนยูมาได้ประตูขึ้นนำจนได้ครับจากจังหวะที่แฮร์รี่แม็กควายเนี่ยล้มตัวยิงในเขตโทษเข้าไปตรงตะข่ายครับจบเกมแมนยูบุกชนะนอริชซิตี้สองประตูต่อหนึ่งครับ ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศได้สำเร็จนะครับผมจะพูดเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยถึงแมตช์นี้นิดนึงนะครับผมว่าแมตช์นี้ แมนยูไม่ได้ส่งตัวจริงลงเยอะนะครับแล้วมาส่งในช่วงหลังๆนะครับโดยเฉพาะแมตช์นี้ผมบอกตรงว่า คนที่เล่นที่ดีที่สุดน่าจะเป็นแฮร์รี่แม็กควายนะครับส่วนบรูโน่เฟร์นันเดสแมตช์นี้ก็ยังไม่ค่อยมีส่วนกับเกมเท่าไหร่นะครับก็จ่ายบอลเสียไปเยอะนะครับโอเคครับไม่เป็นไรครับยังไงเราก็ผ่านเข้าไปรอบรองชนะเลิศนะครับจะมีการจับฉลากในวันจันทร์นี้นะครับโอเคครับสรุปข่าวสั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้มีเท่านี้ครับใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คนบ้าบอลติดสนามด้วยครับขอบคุณครับ